สบายดีทำทุทสมี่ขนมหนับถูอตอนนี้พวกเรากระด้ายางเนาะเบิงนครหลวงเนาะก่อนที่ว่าโควิดบอทันระบาดแห่งในหออซองเนาะเพราะว่าคลิปนี้คือคลิปโควิดระ,ะบาดอยู่แต่ว่ามันระบาดบ่แห่งบันใดคือ,อหอบซองเนาะแ้วแการทำจร ของประชาชนนอะที่ว่าเหตุเบียที่เงานมัน้ค่อนข้างจะคืดๆนะก็ร้ายมันก็ทำให้การสัญจรของรถแับเอไอมันก็ปิดสนันแล้วขอเชิญท่านผู้ชมนะครับชมกันเลยเด้อ